ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารระดับสูง คุณกฤษณะภาคีแพทย์ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขาย บริษัท Kawasaki มอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด กล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการ ขอเรียนเชิญครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บูธจักรยานยนต์ Kawasaki ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นี้ณที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งท่านจะได้พบกับรถจักรยานยนต์นะฮะหลากหลายและวัฒนกรรมยานยนต์ของ Kawasaki หลากหลายรุ่นนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นตำนานนะครับ และการสร้างสรรค์ที่จะรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ มาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ เราเองเราก็มีไฮไลท์ที่จะมานำเสนอทุกๆท่านนะครับ ถึง สาม รุ่นด้วยกัน
เอาละครับ อยู่อีกหนึ่งบูธนะครับ ในบูธของ Kawasaki นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบูธรถจักรยานยนต์ที่มีเต็มไปด้วยเทคโนโลยีในเรื่องของการขับขี่ นวัตกรรมยานยนต์มากมายนะครับ ตัวที่เด่นที่สุดในงานนะครับอาจจะไม่ใช่ด้านหลังผม ซึ่งด้านหลังผมก็เป็น Ninja สี่ร้อย นะครับ Ninja ห้าสิบ Ninja พัน Versys นะครับ มีตัว เค แอล อาร์ นะครับ มีตัวนี่น้องๆสื่อมวลชนมึงมาทำส้นตีนกันวะเนี่ยฮะ เข้ากล้องหน่อย อ่ะ ตัวที่โดดเด่นที่สุดในงานนี้ที่เปิดตัวแล้วก็แต่ยังไม่ขายนะ ซึ่งเป็นรถที่ช่วยลดมลภาวะในเรื่องของโลกของเราในเรื่องของเป็นระบบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับ สอง โมเดลครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ninja อี วี และ แซด อี วี ที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่เป็น Ninja อี วี เนี่ยทรงหน้าตามันเป็นยังไง อ่ะมาดูพร้อมกัน นี่ครับกับตัวที่เป็น Ninja อี วี ก็คือทรงตัวรถเนี่ยก็คือเป็นตัว Ninja นั่นแหละนะครับ แต่ในเรื่องของตัวเฟรมต่างๆ จุดยึดต่างๆเนี่ยทำเป็นจุดยึดสำหรับแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวมอเตอร์ในการขับนั่นเองนะครับสำหรับตัวมอเตอร์ขับนะครับ ห้าพัน วัตต์นะครับ ห้าพัน วัตต์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุดมอเตอร์ แล้วด้านบนนี่ก็จะเป็นตัววางของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ด้านบนตัว main frame ต่างๆ ก็จะออกแบบให้สามารถหิ้วตัวแบตเตอรี่ได้นะฮะ นี่คือนะครับ นี่ครับตัวแบตเตอรี่อยู่ด้านนี้อ่าแล้วก็ในเรื่องของด้านหน้าก็เป็นโช้ค telescopic นะครับ ก็จะใช้ระบบดิสเบรกหน้าคาลิเปอร์ลูกสูบคู่แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นวงล้อหรือว่าชุดเดียวกับตัวนินจานั่นแหละนะฮะ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน แต่คือว่าในเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงไป เหลือร้อยนิดๆนะครับร้อยกว่าโลนิดๆเอง ซึ่งมันจะเบากว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบรถไฟฟ้า
ข่มคนอื่นให้เสียงเราดังกว่า
มึงอะไรของมึงวะเนี่ย
What the fuck?
เสียสมาธิเลย
มึงช่องไหนวะ
Real Time Car Magazine กับ
มึงช่อง
ตีกันให้ยับ
Stop Bike
มึงแม่งมาช่องไหนวะเนี่ย
อ่า
ตีกันให้ยับ
ตายให้ยอม Stop Bike ค่ะอ่า Real Time
เออ สต็อปไบค์ก็มีฮะ ก็บอกแล้วครับคันนี้เป็นที่นิยมนะครับของสื่อมวลชนวันนี้
โอ้
ได้รับความนิยมมากทุกคน
เป็นไงเป็นไงว่ากี่วัตต์วิ่งได้ไกลไหม
ห้ามอเตอร์ ห้าพัน วัตต์
ห้าพันวัตต์
เอาเหรอ
วิ่งได้ไกลสุด เจ็ดสิบห้ากิโล
เมตรต่อลิตร
เจ็ดสิบห้า
ต่อการต่อลิตรบ้านเนี่ยลิตรไม่มีน้ำมัน
ไม่ใช่ลืม
กูไม่น่าอัดเลยว่าเฮ้ยแม่งเพี้ยนกันใหญ่ละ
นี่นี่
ลืมอย่างเดียว
ต่อ
stop stop
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อ่า
ชาร์จหนึ่งครั้งใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงเต็ม
อย่างนี้เหมือนรถยนต์เลยดิ อารมณ์เดียวประมาณรถยนต์เลย
ใช่แต่ความเร็วสูงสุดที่ทำด้วย e e mode เนี่ย e mode คือตัว speed อ่ะอ่าเก้าสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ได้สิบห้าวิ
เนี่ยพี่ มีอ๋อมีโหมด
อ๋อได้แค่เริ่มต้น
ใช่สิบห้าวิอ๋อเขาเขาล็อกไว้ถ้ากดปุ๊บเดี๋ยวล้อมันหมุนเลย
ใช่มันเออ
อ๋อใช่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 
ใช่ใช่เดี๋ยวคนมาหมุนเล่นไม่ได้นะครับ
เออ
ใช่เขาล็อกไว้ ก็คือว่าความเร็วสูงสุดเก้าสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าธรรมดาเนี่ยในโหมด
โอ้
eco ธรรมดาเนี่ยก็อยู่ประมาณหกสิบห้า หกสิบสี่
แต่ body มันใหญ่นะพี่
อ่า body เท่ากับนินจาเลยครับ
โอ้แต่ว่า
อ่า
อ่ะ
มีคนช่วยรีวิวแล้วกูสบายแล้ว
<laughs>
เอออ้าวลุยกันไป
อ่ะแต่ว่าพูดถึงแล้วเขาจะเอามาขายเมื่อไหร่
เออ อันนี้ไม่รู้นะ เขาบอกเวลาชาร์จก็ง่ายมากบางคนบอกว่าต้องหาที่ชาร์จไหม
ไฟฟ้า ด้วยกัน ว่า
เอ้ยใช้ตรงไหน
ต้องมีที่ชาร์จส่วนตัวนี่
ยังไม่มีขายนะตอนนี้โอ้โห
plug-in
อยู่กับสมาชิก
คือตัวชาร์จจริงๆแล้วเนี่ย
พี่สื่อโอ้โห
มันก็คือปลั๊กธรรมดาเนี่ยแต่เขาสร้างมันสวยงามขึ้นมาแค่นั้นเองเมื่อกี้ถามแล้ว
อ๋อ ก็คือปลั๊กธรรมดา
นี่คือ
ปลั๊กต่อ
อย่างเดียว
ที่ชาร์จ
ต่อไฟบ้านได้เลย
พอไฟบ้านได้ชาร์จ
ไฟบ้าน
แล้วมันเสียบตรงไหนอะพี่
นี่อ้าว นี่ครับเวลาจะเสียบชาร์จแบตก็ปิดนี่แล้วก็
อ๋อเสียบชาร์จแบต
แล้วลงมานี่ อ่าลงมาตรงนี้
ไหนไหนไหนเสียบตูด
นี่ อ่าลงมาอย่างนี้
อ๋อ
ตูตูไม่ใช่
แล้วก็บิด
ไม่ใช่ตูดเจ๊ไม่มีเสียบ
เอาบิดแล้วขึ้นไปเปิดเปิดบ่อยเลยเปิดบ่อยข้างบน
การชาร์จเท่าไหร่นะ
นี่ไง
พี่ ชาร์จเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงสี่นาที
วิ่งได้กี่กิโลนะครับ
อ่า
อ๋อ
วิ่งได้ประมาณเจ็ดสิบห้า
ตรงไหนพี่
เจ็ดสิบห้า
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอ๋อแล้วก็เสียบ
นี่ ซึ่งหลายๆคนมองว่าเฮ้ยปลั๊กมันหน้าตาแปลกจริงๆแล้วมันคือ
เสียบนี้เข้าไป
plug-in นะสามารถ
เอาแล้วไอ้นั่นก็เป็นสัตว์ตาม
ใช่เสียบไฟบ้านธรรมดา
ธรรมดาเก็บ
เสียบไฟบ้านธรรมดา
แต่เขาเขาหลอกไปข้างในเหมือนดูสวยงามเป็นตู้
อ๋อสปอร์ต
อ่าเวลาชาร์จเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูว่าสสถานะการชาร์จก็จะขึ้น
ชาร์จปุ๊บ
นี่มึงเป็นพนักงานคาวาปะวะ
เฮ้ยผม
ไอ้ก็
นี่เป็นไงขึ้นแล้ว
ว่างั้นแหละ นี่อ๋อ อย่างนี้ครับ
เออ
พนักงาน
จะขึ้นว่าชาร์จเต็ม
อ่า
แล้วก็มีอันนี้มีโหมดให้
นะครับ มีโหมด
ให้เล่นด้วย
Eco Road แล้วก็ E Mode คือตัว speed นั่นแหละ
มันยังไม่มีตรงนี้แล้วก็
นี่อันนี้คือถังน้ำมันก็ยกขึ้นมาสามารถเก็บ
อ๋อพวกสัมภาระ
อ๋อ
ห้าลิตรสามกิโลนี่เป็นไงข้อมูลเป๊ะเลย
เนี่ย
เพิ่งถามมาเมื่อกี้
อ๋อเหรอ เท่าไหร่พี่ห้าลิตร
ความห้าลิตรสามกิโล
เหรอ
อ่าความกว้างห้าลิตรอันนั้นก็จะเปิดขึ้นมาอ่าแบตเตอรี่
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
swap swap swap
อ๋อ สวอปได้
สวอปได้อีก
สองก้อนก้อนละสิบเอ็ดกิโลนี่เป็นไงข้อมูลเป๊ะ
ก็เลยโอ้ยเป๊ะจริงเลยโอ้ยพนักงานคาวา
เออกูบอกมันเป็นพนักงานคาวาปะ
<laughs> เออ
โอ
วะ
สองสอง้ลูกลูกสิบเอ็ดโล
เอ
อ๋อ
อ่านะครับ
กำลังไฟเท่าไหร่พี่ห้าพันวัตต์
ห้าพัน วัตต์มอเตอร์
ห้าพันวัตต์มอเตอร์
แต่ถ้าเป็น E พอกดตัวนี้ปุ๊บมันจะปรับเป็น เก้าพัน
เก้าพัน
มอเตอร์
เหรอ
ใช่จะขึ้น
มอเตอร์เก้าพันวัตต์
จะขึ้นเป็น เก้าพัน แต่ สิบห้า วินะ
อ๋อ
ปู
เหรอ
ดสิบห้าวิ
โหแม่งมีเหมือนที่ยังไม่ขายนะเสียดายเนาะ
นั่นดิ
โอ้โห
ถ้าขายจะมีตังค์ซื้อไหมนะดูรถไฟฟ้าแต่ละคันโคตรแพงเลย
ดูดิพี่นะ
หนูงัดแม่งหักแน่นอนเลยอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่เขามาใส่ให้เหมือนเดิม
เออ ยัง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 หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่เอาครับมันหนักก็สิบเอ็ดโลมันหนักมากนะครับ
เบ็ดโล หนักไหมหนักไหม
ก็ได้อยู่นะ
เอ้ยหยอก
ที่ที่มันต้องแยกเพราะว่าถ้ามันเป็นก้อนเดียวกันก้อนใหญ่เลย
โอ้โห
มันก็จะดึง
ลำบากอ๋
ยาก
อ๋อถ้าเป็นก้อนเดียวกันมันจะดึงไม่ไหว
อ แล้วถ้าแล้วถ้ามีก้อนเดียวมันขี่ได้ไหม
ขี่ได้ครับ
ขี่ได้ขี่ได้เหมือนกัน
แต่ความเร็วก็ลดลงตามธรรมดาอ่า
อ๋อ โอ
เฮ้ยแต่โอเครถมันหล่อรถมันหล่อ
้ รอพี่มัน body เหมือนมันตัวสี่ร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่คือนินจาเลยแหละ
นะ
ก็คือนินจา อี วี
E E หนึ่ง
อีวันนี
E หนึ่ง
่
แล้วตัวนู้นก็เหมือนกันมันเออ
อันนั้นมันนั่นเป็นรหัส Z ไง แซด อี วี อีวัน
สเปคเหมือนกันเลยป่ะพี่
ตัวเล็กกว่า
สเปคเหมือนกันแต่น้ำหนักเบากว่าวิ่งได้ช้ากว่าเพราะว่ามันไม่ตัดลม
อ๋อ อ๋อตัวนู้นวิ่ง
อืม ช้ากว่ามันสองโลกิโลเมตรสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง หกสิบสี่กับหกสิบสอง
เรื่องเลย
คือใช้งานง่ายนะใช้ปลั๊กไฟที่บ้านก็ได้
เนาะ
เออ แล้วเก็บของได้อีกใต้เนี่ย
เนี่ยตรงนี้เก็บของได้อีกเนาะ
เออก็เจ๋งนะ แล้วแบต swap อีก
ใช่
อุ้ยรถผลิตที่ไทย
อ้าวรถที่ไทยเฮ้ยแต่ว่าพูดถึงเฟรมเฟิร์มโช้คเชิร์ฟมันก็เหมือนรถเครื่องยนต์เนาะ
ใช่เหมือนรถเหมือนรถเครื่องเลย
ใช่รถเครื่องยนต์เลยแค่ต
เหมือนรถสันัดาปเลย
วมอเตอร์เข้ามาแล้วก็เอาแบตเตอรี่มาใส่แค่นั้นเองอ่ะ
เขา balance balance เครื่องไว้ตรงกลาง
ใช่แต่น้องเขาบอกน้ำหนักหายไปหลายสิบโลเลย อันนี้คือตัวสปอร์ต แล้วก็ตัว E คือข้อมูล
ตัว E ครับตัว Z
สเปคเหมือนกัน
สเปคเหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะเลยทุกอย่างนะครับแค่รูปทรงแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักที่เบากว่า โอ้โหนี่ฮะ ครับผม และนี่ก็คือพระเอก
โซตามหาตัว
ของ Kawasaki นะครับว่า มีการเปิดในเรื่องของรถในอนาคตแล้วคือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับรหัสที่เป็น Ninja
เพื่อนๆที่รอรถไฟฟ้าจาก
อี วี และ แซด อี วี อี วัน สองตัวนี้
เพราะว่า
ยังไม่ขายยังไม่เปิดราคามันเป็นรถต้นแบบซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วมันการจริงๆแล้วจะบอกตรงนะมันคือรถเป็นเวอร์ชันสองนะถ้าใครได้ติดตาม Kawasaki นะครับตัวนี้มันไม่ใช่เวอร์ชันแรกเวอร์ชันสองมันมีเมื่อปีที่แล้ว ใน EICMA ปีที่แล้วจะเห็นแล้วว่ามันจะเป็นตัว Z นะครับแล้วจะมีตัวไฮบริดด้วย แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวเวอร์ชันสองแล้วเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากเห็นรถไฟฟ้าของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Kawasaki ก็นี่เลยครับสวยอะนะครับแต่ราคายังไม่เปิดแล้วก็ข้อมูลสอบถามนะครับเชิงลึกวันนี้ก็สามารถมาสอบถามทีมงานได้เอาละครับเดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันต่อนะจ๊ะ